ครับสวัสดีครับยอดกล้าพอเสรีครับ
วันนี้เราเจอใครนะ
เจอแอตเทอร์ดาครับ
เคยชกกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
สองครั้งครับ
เป็นไง
ผัดแพ้ชนะกัน
เจ้าเจ้ากันนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
เรามาเกินเท่าไหร่วะเช้า
เกินจุดเจ็ดครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ครับผม
ซ้อมอยู่เพชรยินดี กี่วันนะซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
เราสไตล์
ฝีมือครับ
ไอแอดเทวดานี่ไง
ฝีมือเหลี่ยมในดีครับ
เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็ห้าสิบห้าครับ
ชกมวยมานี่เท่าไหร่นะ
แปดสิบครับ
แปดสิบเก้าสิบน่าจะมีนะสามไฟต์ละสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงบ้าง
ก็ชนะด้วยครับ
ชนะรวดนะ เวทเท่าไหร่ล่าสุดที่ชกมา
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบหก
หล่นลงมาหน่อยนะ อ่ะ ลูกหลานจากจังหวัด
อุทัยธานีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับ วันนี้ก็เสียใจครับ ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
โอเค ขอโชคดีครับตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับแอ๊ดเทวดาตอนสลัดครับ
วันนี้เจอใคร
เจอกับยอดกล้า
ยอดกล้านะเคยชกเขามาเลย
ชนะสองครั้ง
กี่ครั้ง เป็นไงสองครั้ง
ผลัดแพ้พัชนะ
เจ้าเจ้ากันนะ วันนี้ไฟแตกหักกันนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
มาเกินมาเท่าไหร่พระเช้า
ปอนจุดสาม
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกมา
ก็เวทนี้สบายสบายๆคุมกิโลเวทนี้
ประมาณสี่ห้าโลได้
สี่ห้าโลเราซ้อมอยู่กับอาจารย์
ตอนสลัด
เสียสุรัตน์นะนะ ที่จังหวัด
ระยอง
ระยองนะ เราเป็นมวยเป็นไงมือ
ก็มา
คู่ต่อสู้อะ
ก็ฝีมือไงครับ
คล้ายๆกันนะใครยาวกว่า
เท่าเท่ากัน
เราเท่ากันนะ เราชกมวยตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
ประมาณแปดสิบไฟต์ได้
แปดสิบเก้าสิบน่าจะมีเป็นไงสามไฟต์ล่าสุดเป็นไง ชนะกี่ครั้ง
ชนะสามไฟต์ครับ
ชนะเกินสามไฟต์ไหมชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
ก็ ชนะสามเสมอหนึ่งครับ
อ๋อชนะสามเสมอหนึ่งเวทนี้ก็อย่างว่านะ อ่ะ เราลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะ ฝากไว้ครับเชียร์เราวันนี้
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอโชคดีครับ